เหมือนเป็นการหยามศักดิ์ศรีไหมฮะที่ตำรวจ 21 คนเนี่ยต้องเข้าไปกินกับกำนันในพื้นที่จังหวัดนครปฐมตรงนี้ครับในมุมตำรวจ
คือเรื่องไปรับประทานอาหารร่วมกันเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ
ครับ ครับ
ซึ่งข้าราชการตำรวจทำงานแล้วมันก็ต้องรู้จัก คนนู้นคนนี้คนนั้นนะไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตอบจ
ครับ อืม
หรือไปถึง นายอำเภอนะปลัด
ครับ
ผู้ว่าอะไรเงี้ยนะ
อืมอืม
ครับแล้วก็เราก็ต้องดูว่าการไปรับประทานอาหารร่วมกันครั้งนี้ เป็นเวลาเท่าไหร่
อืม
รู้สึกว่าจะเวลาเย็นแล้วใช่ไหม
หลังเวลาราชการ
หลังเวลาราชการโอเคถ้าเป็นเวลาราชการเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสม
ครับ อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
ที่จะเอาเวลาราชการเนี่ยมา นั่งกินเลี้ยงนู่นนี่อะไรต่างๆเหล่านี้นะแต่นี่โอเคถ้าเป็นหลังเวลาราชการแล้วก็โอเค
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับที่นครปฐมหรือผู้กำกับพญาไทก็ดี
ครับ
นะ หรือตำรวจคนอื่นๆถ้ารู้จักกำนันก็เชิญไป นะหรือเลี้ยงสังสรรค์กันอะไรมันก็ย่อมทำได้นะ
อืมอืม
เพียงแต่ว่า เมื่อไปทานร่วมกันแล้วเนี่ยนะ มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเนี่ย
อืม
นะตัวเองในฐานะที่เป็นข้าราชการตำรวจคุณจะทำยังไง ถูกไหม
ครับ
นั้นตรงนี้ก็จะอธิบายให้ฟังว่า นะเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นตำรวจเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวมาก่อนเลยใช่ไหม ว่าเอ๊ะมีการพูดคุยกัน นะขอหลานซึ่งเป็นตำรวจชั้นประทวนเป็นจ่าเจอนะ
ครับ
สายตรงสายตรวจไปเป็นสายตรวจจักรยา
เป็นสายตรวจจักรยานยนต์ครับ
นยนต์นะครับอะไรทำนองนั้นซึ่ง มันก็พูดง่ายเมื่อไปทานกันแล้วพอรู้จักกันนะ สังคมไทยมันอย่างเงี้ย
อืมฝากลูกท่านหลานเธอ
มันจะฝากใช่ไหม
อืม ครับ
อย่าว่าแต่กำนันเลย
อืม
นายกก็ฝาก
อืม
นะรัฐมนตรีก็ฝากมาไม่งั้นพี่ถึงบอกว่า นายกรัฐมนตรีไม่ควรไปเป็นประธานกตล.หรอก
อืม
นะเพราะว่าพอไปปุ๊บนักการเมืองมาขอนายก
อืม อืม
นายกก็มาบี้ผบ.
อืม
มันก็เลยกลายเป็นคนของนักการเมือง
ครับ
ไอ้นี่ก็เหมือนกันกำนัน ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอำนาจอะไรเหมือนนายกนะ นายกก็เลวร้ายกว่าเลย
อืม
เที่ยวการเมืองมันแทรกแซงไอ้กำนันมันก็ธรรมดา ลูกมันหลานมันอะไรต่างๆนี่มันก็อยากจะ
ครับ
ฝากฝังอะไรตรงนี้นะซึ่ง เท่าที่ฟังดูสารวัตรก็โอเคนะ
ครับ
เขาก็ตอบดีว่ามัน ไม่ได้อยู่ในอำนาจของเขาอะ
อืม
เขาไม่มีอำนาจแล้วก็ไม่ได้มีอำนาจจริงๆสารวัตรใช่ไหม อำนาจตรงนี้มันก็อยู่ที่ผู้การ
อืม
ชั้นประทวนนะ
ครับ
ผู้การมันไม่ถึงผบ.ตร.หรอก นะอย่างนี้อยู่ทางหลวงก็เป็นอำนาจของผู้การทางหลวง
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเขาตอบปฏิเสธอะไรมันก็ควรจะจบตรงนั้นกำนันมันก็ควรจะเข้าใจ นะเป็นถึงกำนันแล้วมันก็ควรจะรู้ว่าอำนาจของกำนันเป็นยังไงผู้ใหญ่เป็นไงผู้ว่าเป็นยังไงใช่ไหม
อืม ครับ
งั้นตรงนี้ก็ควรจะรู้ว่าสารวัตรเขามีแค่ไหน นะอะไรต่างๆทำนองนั้นนะ
ครับ
ถ้าเจอไอ้สารวัตรที่ไม่ดีก็อาจจะเดี๋ยวผมจัดการให้อย่างนี้ทั้งที่มันไม่มีอำนาจนะแต่นี้เขาก็ดีก็ตอบไป
อืม
แต่ว่าเอ๊ะ ทำไมมันจะต้องเหตุการณ์ อันนี้เกิดขึ้นล่ะ
อืม
อันนี้พี่ก็ไม่ทราบนะ
อืม
สรุปว่าเมื่อกำนันขอไปก็มีการเดินไปคุยกันใช่ไหม
ครับ
เดินไปคุยกันแล้วก็ เกิดเหตุการณ์ยิงกันมานะครับที่สำคัญตรงนี้ก็คือประเด็นที่ว่า
อืม
ข้าราชการตำรวจที่อยู่ตรงนั้นเห็นว่าตั้ง22คน
ครับ
มันทำไมปล่อยให้มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นได้ นะ ไอเหตุการณ์ก่อนจะยิงเนี่ยนะเขาอาจจะไม่รู้เรื่องหรอก ถูกไหมว่าเอ๊ะมันพูดอะไรแค่นี้จะมายิงกันต่างๆแต่เมื่อเกิด
ยิง
ยิงกันแล้วเสียงปืนดังขึ้นนะ คุณปล่อยให้เหตุการณ์อย่างนี้นะให้คนร้ายหนีไปได้ยังไง
อืม
นี่เป็นจุดสำคัญ
อืม
นะซึ่งคุณเป็นตำรวจคุณมีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยนะ รักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมีเหตุการณ์ ที่ยิงกันฆ่ากันตายถ้ามีคนเจ็บคนตายคุณไม่ระงับเหตุ
อืม
นะคุณก็ปล่อยให้คนร้ายหนีไปได้นี่ถือว่า เป็นความเลวร้ายนะในการปฏิบัติหน้าที่ของพวกคุณ
อืม
คุณจะบอกอย่างนู้นอย่างนี้มันไม่ได้หรอก
อืม
เป็น
ควรต้องมีโทษไหมครับท่านกับตำรวจในชุดเนี้ยที่เข้าไปอยู่ในวงเนี่ยครับ
ครับ เป็นตำรวจมันต้องปฏิบัติหน้าที่
อืม
ก่อนที่จะตอบคำถามนี้นะ
อืม
ก็จะบอกว่าในอดีตเนี่ยนะ มันมีไอ้ตำรวจแพทย์นะ
อืม
นึกออกมาตำรวจแพทย์อยู่โรงพยาบาลตำรวจอะไรต่างๆเนี่ยนะ อยู่ในพื้นที่เนี่ยนะเจอคนร้าย วิ่งราวทรัพย์ตำรวจนี่ก็เฉยเลยถือว่า ฉันตำรวจแพทย์
ไม่เกี่ยว
นะไม่เกี่ยวอะไรต่างๆนี่ถูกศาลจับคุก
อืม
อยู่ได้
อืม
คุณจะเป็นตำรวจแพทย์ตำรวจหมาตำรวจม้าตำรวจอะไรก็แต่นะเมื่อเป็นข้าราชการตำรวจก็มีหน้าที่ตามกฎหมาย
อืม
เมื่อเหตุเกิดเหตุการณ์ขึ้น คุณจะต้อง ทำอะไรปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะ
ครับ
แม้จะนอกเวลาราชการ
จะนอกเวลาจะในเวลาคุณต้องทำหน้าที่ทั้งหมดนะ
อืม
ทำแล้วจับไม่ได้มันอีกเรื่องหนึ่งแต่นี้คุณปล่อยเฉยให้เขา ฉกชิงวิ่งราวกันไปนะติดคุก
อืม
อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้หนักกว่าด้วยซ้ำไปคุณอยู่ในเหตุการณ์ แล้วสุดจะแต่งแบบด้วยซ้ำเนี่ยไหมเยอะแยะเลยใช่ไหมแล้วเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆคุณต้องจัดการจับตัวคนร้ายนะมาต่อสู้ก็ต้อง
อืม
นะ จริงทิ้งไปนะ
อืม
เอาให้มันได้เลยแต่ว่าคุณไม่ทำ นะคุณไม่ทำแล้วได้ข่าวว่าก็มีการไปเอา
กล้อง
วงจรปิดอะไรต่างๆเนี่ย
หลักฐาน
นะทำลายหลักฐานเลยแต่พี่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำนะ
ล้าง
นะแต่มันไม่ควรจะมีเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อเกิดเหตุการณ์ยิงกันขึ้นปั๊บนะเจ้าหน้าที่ตำรวจตรงนั้นโอ้โหคนหนึ่งยังต้องจัดการเลยอย่าว่าแต่22คน
มันเป็นไปได้ไหมครับท่านว่าแนวคิดในการทำลายหลักฐานล้างคราบเลือดเก็บปลอกกระสุนเนี่ยมันเกิดจากแนวคิดตำรวจ21คนที่อยู่ในนั้นนะ
นะ มันก็มีความเป็นไปได้นะแต่ว่าเราก็ยังไม่พี่ยังไม่ไปกล่าวโทษใครนะแต่ว่าไอ้เรื่องนี้มันใช่แล้วเราว่าต้องตำรวจนะ
อืม อืม อืม
ทีนี้ตำรวจพวกนี้ นะถ้าเป็นพี่คนเดียวพี่ก็จัดการเคยเห็นประวัติพี่ไหม
อืมกลับกันถ้าท่านเสรีสมมติอยู่ในวงนั้นนะครับแล้วมันเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
โจร
จังหวะนั้นเราต้องทำอะไรก่อนครับท่าน
ก็โทษ นะก็ยิงแม่งแม่งเลย
อืม
นะใช่ไหม
อืม อืม
นี่คืออย่างนี้คือพวกเนี้ยนะ มันขาดประสบการณ์ในชีวิตด้วยเพราะอยู่ส่วนใหญ่นะตำรวจส่วนใหญ่ปัจจุบันก็วิ่งเต้น
อืม
นะไปอยู่ในพื้นที่ที่มีผลประโยชน์หน่วยงานที่มีผลประโยชน์แสวงหาผลประโยชน์กันเพราะฉะนั้นชีวิตมันไม่เคยต่อสู้ไง
อืม ครับ อืม
แต่ ของพี่เนี่ย ยิ่งเสี่ยงพี่ยังไปจำได้ไหมพี่สมัครใจไปปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มันไม่ยิงกันนัดเดียวด้วยปืนพกนะใช่ไหมมันยิงด้วยอาวุธสงครามหมดใช่ไหมแล้วก็ล่อกันเต็มที่
ครับ อืม
นั่นคือพี่ถึงเสี่ยงชีวิตมามาก
ครับ
พอเสี่ยงชีวิตแล้วพอมีโจรปล้นธนาคารปุ๊บพี่คนเดียว คานก็ไปยิงมันได้
อืม
ถูกไหมแต่นี่ชีวิตไม่เคยนะเสี่ยงไม่เคยนู่นนี่นั่นกูจะเอาผลประโยชน์พอเกิดเหตุการณ์ขึ้น
อืม
เบื้องต้นเลยนะไม่โทษใครคุณก็ไม่มีประสบการณ์
ทำอะไรไม่ถูก
ทำอะไรไม่ถูกตื่นตกใจหมดแล้วมันจะไม่ให้เป็นที่พึ่งของประชาชนได้ไง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้นะสรุปว่าคุณมีหน้าที่นะที่จะต้องจัดการกับไอ้หน่องอะนะ
อืม
จับให้ได้เดี๋ยวนั้นให้หนีไม่ได้นะถ้า1 ต่อ 1นะแสดงตัวดำเนินการจับกุมอะไรต่างๆยิงต่อสู้อะไรต่างๆแล้วมันหนีไปได้ก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมแต่นี่22มันมีทางหรอกนะ ต้องหนีไม่ได้ นะถ้าสู้ต้องจับตายตรงนั้น
อืม
นะครับปรากฏปล่อยให้หนีไปต่างๆเหล่านี้ถือว่า
ครับ
ปฏิบัติหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะ
ครับ
ต้องถูกดำเนินคดียาหมดทุกคนนะครับ
ถ้าปัจจุบันตอนนี้สมมติถ้าท่านเสรีเป็นผบ.ตร.ณตอนนี้ครับจะดำเนินการกับตำรวจ21คนตรงนี้ยังไงบ้าง
นะ ก็สอบสวนดำเนินคดีแจ้งข้อกล่าวหาเลย
อืม
นะครับแล้วย้ายประจำหมด
อืม
นะครับย้ายประจำทุกคนน่ะล่ะนะมันอยู่ในเหตุการณ์จะมาเว้นคนนู้นคนนี้มันไม่ได้หรอก
ต้องโดนทุกคนไปก่อน อืม อืม
ใช่ไหมแต่ว่า
ครับ
คนที่มียศสูงต้องยิงรับผิดชอบโดยเฉพาะคนเป็นผู้กำกับมีรองผู้การไหม
อืม
มีไหมไม่รู้นะ
รองผู้การเหมือนครับคล้ายๆครับว่าเหมือนจะเป็นรองผู้การนครปฐม
ไม่เป็นไร นั่นละต้องรับผิดชอบหมดตอนใน 10 คนตำรวจมันก็
ครับ
มันระดับล่างต้องรอฟังคำสั่งอยู่ใช่ไหม
อืมอืม
นั่นก็ถ้าเป็นตำรวจต้องย้ายไอ้22 คนเนี่ยไปประจำทั้งหมดนะครับแล้วก็ตั้งกรรมการสอบสวน
อืมครับ มันมี ครับ
วินัยร้ายแรงนะแล้วก็ดำเนินคดีแล้วถ้าจะเป็นไปได้นะ ให้ออกจากราชการไปก่อน
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
เพื่อรอฟังผลการสอบสวนว่าพวกนี้มัน ไม่ได้เลยเกิดเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้ไม่ได้เลยนะที่ปล่อยให้มายิงกันฆ่าตำรวจกันต่าง
อืม
นะยิงชาวบ้านคุณก็ต้องระงับเหตุนะ
อืม
นี่ยิงตำรวจด้วยกันนะคุณก็ปล่อยเขาหนีไปได้เนี่ยมันไม่ถูกต้องหรอกนะ
มันมีข้อสงสัยในโลกออนไลน์แล้วกันครับแบบการวิสามัญหน่องเมื่อเช้าครับว่า มองว่าตำรวจเป็นการจัดฉากเอาผู้ต้องหามายิงหรือเปล่าหรือเป็นการเจอกันซึ่งหน้าแล้วเกิดการวิสามัญจริงๆในมุมที่ท่านเสรีมีประสบการณ์เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็มือปราบต่างๆนะฮะ มันเป็นไปได้ไหมที่ตำรวจจะจัดฉากหรืออยากให้อธิบายยังไงให้คนเข้าใจว่ามันคือเรื่องที่วิสามัญจริงๆครับตรงเนี้ย
ก็มันคือมันมีบ้านเมืองมีกฎหมายใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะไอ้เรื่องต่างๆเหล่านี้นะ มันเกิดขึ้นไงเราก็ไม่เห็นใช่ไหมเราจะบอกว่าตำรวจจัดฉากนะหรือว่าวิสามัญฆาตกรรมจริงนะมันก็ตำรวจกล่าวหาแล้วนี่ว่านะ มันยิงต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานเพราะฉะนั้นก็นะ
ครับ
ยิงสู้ไม่ได้ก็ตายไปอะไรเงี้ยนะ เอ้ยแล้วจริงๆแล้วถ้าเป็นพี่คนมากกว่านั้นอีกนะ
โดนมากกว่านั้นอีก
โอ้นี่มันไม่ใช่หยามตำรวจนะ
อืม
มันไม่ใช่แค่หยามตำรวจทั้งประเทศนะ
อืม
เราจะปล่อยให้คนอย่างนี้อยู่ได้ไง
อืม
ในเมื่อมันทำกันขนาดนี้ถูกไหม
อืม ครับ
เอ็นพี่เหรอไอ้กำนันที่มอบตัวนะรีบๆให้ประกันตัวไปเลย
อืม
กลับไปแล้ววิสามัญมันหมดเรื่อง ไม่ต้องเสียเวลา นะไอ้คนอยู่พวกนี้อยู่หนักแผ่นดิน
อืม
นะถ้าตำรวจกล้าทำอย่างนี้นะไอ้โจรอื่นอะไรอื่นมันจะได้เกรงตำรวจมากถ้ามันหน่อมแนมหน่อมแนมไม่มีทางหรอกบ้านเมืองนี้
เหมือนเชือดไก่ให้ลิงดู
มันต้องเด็ดขาดเข้าใจไหม นะฮะ
การ
ปกครองบ้านเมืองเนี่ยนะมันต้องเด็ดขาด
อืมการวิสามัญหน่องมือปืนนะฮะมันจะเหมือนตัดตอนความผิดไปไม่ถึงกำนันได้ไหมครับตรงนี้
นะ ไม่หรอกไม่เกี่ยวกับการตัดต่อหรอกเพราะว่าไอ้พฤติการกำนันก็ไปรู้เห็นกันอยู่นี่ใช่ไหม
อืม อ่าเป็นคนจ้างวาน
ใช่ไหม
อ่า
แล้วไอ้ตำรวจที่อยู่ในนั้นมันก็สามารถที่จะให้ข้อมูลได้
อืม
นะมันไม่ใช่ว่าไปรู้เห็นเป็นใจกำนันไปทั้งหมดนี่ใช่ไหม
อืม ครับ
แล้วตำรวจเหล่านั้นมันก็ต้องพยายามเอาตัวรอดนะเอาตัวรอดอ่ะ
ครับ อืม
ถูกไหมก็ต้องพูด ข้อเท็จจริงกับพนักงานสอบสวนเขา
อืมครับ
นะไอ้ส่วนที่เราเว้นก็เป็นเรื่องละเว้น
ครับ
คนละเรื่องกัน
อ่ะ ทางท่านเสรีตอนนี้ณตอนนี้มองว่าสังคมไทยมันควรต้องปรับแบบไหนฮะในการอาวุธปืนเนี่ยมันหาง่ายเหลือเกิน
ก็พี่เนี่ยนโยบายพี่เนี่ย
ครับ
นโยบาย นี่เห็นไหม อะไรฮะ
เก็บอาวุธ
ห
ลดความตายหยุดความตาย
ยุดความตายนะครับ คือ มันไม่ใช่มีเพิ่งมาตอนนี้นะก่อนหน้านี้มันก็มีเห็นไหม
อืม ครับ
เดี๋ยวก็ใช้อาวุธปืนบ้าคลั่งยิงตายไปที20-30 ศพก็มี
อืม
ที่หนองบัวลำพูจำได้ไหม
ครับ
เกือบ30 ศพที่ยิงเด็กนะ
ครับ
แล้วเป็นไง รัฐบาล ประยุทธ์ก็ถอดบทเรียนอย่างเงี้ยถอดแล้วได้อะไรขึ้นมาล่ะ
อืม
มันก็ยิงกันเหมือนเดิมอย่างนี้ใช่ไหม
อืมครับ
แต่พี่ก็เลยมีนโยบายเรื่องเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ไทย
เป็นยังไงครับวิธีการนโยบายยังไงครับ
นะก็คือตอนนี้ในประเทศปืนมันเยอะไม่ว่าจะปืน ถูกกฎหมายปืนผิดกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยคือปืนเถื่อนนะเมื่อมันเยอะนะมันยิงยังกันอะไรต่างๆเหล่านี้มีอาวุธปืนหุนหันพลันแล่นโมโหโกรธเกิดอะไรก็ยิงนะอย่างไอ้น้องเนี่ยไอ้ปืนเนี่ยถูกกฎหมายเปล่าหรือผิดกฎหมาย
ครับ อืม อืม
น้องรู้ไหม
ครับไม่รู้
พี่ก็ยังไม่ได้รู้ใช่ไหมแต่มันอาจจะเป็นปืนถูกกฎหมายก็ได้
ครับ ครับ
ปืนผิดกฎหมายก็ได้ใช่ไหมเพราะเราไม่รู้นี่ใช่ไหม
ครับ อืม
เอาล่ะ ถามว่าโอ้โหปืนเถื่อนตอนนี้ มีเยอะแยะไปหมดเต็มประเทศเลย
อืม
ถ้าทุกคนยังถืออยู่ในมือแล้วเกิดวูบวาบอารมณ์ร้อนตัดสินใจไม่เป็นมันก็ทะเลาะกันนิดเดียวพูดอย่างเงี้ย
อืม
นิดเดียวนะมันก็ยิงกันแล้วใช่ไหม
ก็ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราก็จะให้เวลาออกกฎหมายใหม่
อืม
ไอ้พรบอาวุธปืนอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ครับ
เก็บอาวุธปืนให้หมด
อืม
เอาปืนเถื่อนเนี่ยนะ ที่ผิดกฎหมายนะให้มาคืนสมมุติว่าภายใน6 เดือน นะภายใน6 เดือนหลังจากนั้นถ้าใครมีอาวุธปืนนะก็ มาจำคุกตลอดชีวิต
อืม
ถ้าใครเอาปืน ไปใช้ยิงผู้อื่นจะตายไม่ตายก็ประหารชีวิต
อืมเพิ่มโทษให้มันหนักขึ้น
เป็น 6เดือน 6 เดือนคุณเอามาให้หมด
อืมคุณจะไม่มีความผิด
ถูกไหม นะ งั้นแล้วรัฐก็ไม่ต้องมาชดใช้นะ เพราะมันปืนเถื่อนนะ
ครับ
ไม่ติดคุกก็บุญแล้ว
อืม
ใช่ไหมก็กวาดไปหมดนะส่วนอาวุธปืนที่ถูกกฎหมาย นะพี่ก็มีไม่รู้น้องมีไหมอะไรต่างๆใช่ไหมแต่เป็นปืนที่ถูกกฎหมายใช่ไหม ก็ต้องมาคืนด้วย
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าไอ้การยิงคนเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าใช้ปืนผิดกฎหมายปืนแน่นอนมันอาจจะถูกกฎหมายก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดนะ หุนหันพลันแล่น นะมองหน้ากันขัดกันหน่อย นะมีปืนกูยิงเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนอกจากเก็บอาวุธปืนที่
อืม
ผิดกฎหมายแล้วอาวุธปืนที่ถูกกฎหมายเราต้องเก็บหมด
อืม
ถูกไหมเก็บหมดแต่ว่าถูกกฎหมายนี่
ครับ
รัฐชดใช้ให้นะ
อืม
ถูกไหมรัฐชดใช้ให้กระบอกเท่าไหร่ก็ชดใช้ไป
อืม อืมครับ
งั้นปืนเราจะเก็บหมดถูกไหม
ครับ
เอาละทีนี้มันก็จะเหลือที่เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่นะมันก็จำเป็นที่จะต้องมีอาวุธปืนไว้นะเพราะว่า
ครับ
ในภาวะจริงๆถึงมันจะคืนมันก็คืนไม่หมด
อืม
ถูกไหม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนมีอาวุธถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายยังไงมันก็คืนไม่หมดหรอกมันจะมีไอ้บ้าเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นตำรวจเนี่ยนะหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐอื่นนะที่มีความจำเป็นต้องใช้
ครับ
อาวุธปืนนะก็ยังจำเป็นต้องมีแต่ว่าต้องเป็นปืนของหน่วยเท่านั้น
อืมให้มันขึ้นทะเบียนให้มันถูกต้องแล้วก็เช็คตรวจสอบประวัติได้
อย่างตำรวจ มันถูกอยู่แล้วล่ะปืนของหน่วยมันถูกอยู่แล้วล่ะใช่ไหมแต่อย่างสมมติโรงพักบางขุนนนท์เนี่ย
ครับ อืม ครับ
มีปืนได้กี่กระบอกสำหรับให้ตำรวจใช้
ครับ
ก็มีที่ประจำที่โรงพัก
ครับ
นะประจำที่หน่วยโน้นหน่วยนี้ทหารเหมือนกันเจ้าหน้าที่ป่าไม้บางทีก็ต้องใช้
อืม อืม
ใช่ไหมอุทยานก็ต้องใช้นู่นก็มีเฉพาะ
ครับ อืม ครับ
ปืนที่เป็นอาวุธปืนของรัฐเท่านั้นเองนะแต่เวลา
อืม
จะใช้ได้ต้องเบิก
ครับ
นะเบิกแล้วหมดหน้าที่ต้องคืน
อืม
ใช่ไหมอย่างสมมติวันนี้ใครมาเข้าเวรทำงานนะ ที่สถานีตำรวจ
ครับ
ใดตำรวจหนึ่งนะก็เบิก มีเจ้าหน้าที่ก็เบิกให้คุณก็ไปไหนทำอะไรคุณก็มีอาวุธปืนใช้
ครับอืมถึงหน้า
แต่เวลาคุณเสร็จภารกิจนะ
ก็ต้องเอามาคืน
คุณต้องคืน
อืมโอเค
ใช่ไหม
เหมือนมีคลังไว้ที่เก็บ
ต้องคืน
ที่จะเอามาใช้แต่มาเบิก
มันมีอยู่แล้วนี่ทำไมจะไม่มีแล้ว
คือต้องเบิกไปมาใช้
ใช่ไหมอย่างสถานีตำรวจไม่จำเป็นต้องคลังเลยหรอกเป็นห้องแค่นี้ปืนสักสิบกี่บอกแล้ว
อืม
นะสมมติมี20กระบอกก็พอแล้ว
อื
ถูกไหม
ม
ใครมาเข้าเวรก็เบิกเซ็นชื่อ นะพอเสร็จแล้วก็เซ็นชื่อคืนก็ทำบัญชีไว้ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นก็ถ้ามันหมดแล้วต่อไปมันหมั่นไส้กันทะเลาะกันเมากันหรืออย่างเหตุการณ์บ้านในกำนันนกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ได้แต่ชกกันเท่านั้นนะ
ออกเวรก็คือ
อืมครับ
มันไม่มีค่ากันหรอกนะ
โอเคอ๋อถือว่าเป็นนโยบาย
เพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายนี้
อืม
ใครจะลอกพี่ก็ได้นะ
ได้ครับ
เอาไปใช้เลย
มันเป็นไปได้ไหมที่ตำรวจจะจัดฉากหรืออยากให้อธิบายยังไงให้คนเข้าใจว่ามันคือเรื่องที่วิสามัญจริงๆครับตรงเนี้ย
ก็มันคือมันมีบ้านเมืองมีกฎหมายใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะไอ้เรื่องต่างๆเหล่านี้นะ
ครับ
มันเกิดขึ้นไงเราก็ไม่เห็นใช่ไหมเราจะบอกว่าตำรวจจัดฉากนะหรือว่าวิสามัญฆาตกรรมจริงนะมันก็ตำรวจกล่าวหาแล้วนี่ว่านะ
อืม
มันยิงต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานเพราะฉะนั้นก็นะ
ครับ
ยิงสู้ไม่ได้ก็ตายไปอะไรเงี้ยนะ เอ้ยแล้วจริงๆแล้วถ้าเป็นพี่คนมากกว่านั้นอีกนะ
โดนมากกว่านั้นอีก
โอ้นี่มันไม่ใช่หยามตำรวจนะ
อืม
มันไม่ใช่แค่หยามตำรวจทั้งประเทศนะ
อืม
เราจะปล่อยให้คนอย่างนี้อยู่ได้ไง
อืม
ในเมื่อมันทำกันขนาดนี้ถูกไหม
อืม